สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับแม่หมอณิศาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดู ในหัวข้อที่ว่า ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คนเกิดวันเสาร์คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากๆ ต่อสู้ไม่ยอมแพ้ มี มีเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่สู้ไม่ถอยเลยทีเดียว แล้วชีวิตคุณเนี่ยมักจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆ มักจะต้องใช้ความพยายามความอดทนมากกว่าคนอื่นเขา แต่คุณก็ทำได้สำเร็จทุกครั้งนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากๆ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ฉลาดหลักแหลม เอ่อ ไปที่ไหนก็เข้าได้กับหลายๆคน แล้วก็มีความ เขาเรียกว่าอะไร มีหัวคิดที่ก้าวหน้านะคะ แต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดมากเหมือนกัน บางทีแอบคิดมาก แอบเป็นคนเครียดง่ายอะไรแบบนี้นะคะ ณ ณ ช่วงนี้ปัญหาที่เครียดก็น่าจะมีเป็นเรื่องของการเงินด้วยบางที การงานการเงิน การเงินเนี่ยอาจจะ มีความจำเป็นต้องใช้เยอะ แต่ว่าณ ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้บางทีมันอาจจะยังไม่ รายได้ที่เข้ามาเนี่ยมันไม่เพียงพอ กับรายจ่าย หรือว่ามีไม่เหลือเก็บก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีความเครียดอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า ต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ ยังไม่มีคู่เนี่ย คนโสด คนโสดนี่ในปีนี้มีโอกาสจะเจอ เจอความรักนะคะ เจอความรักแบบ อ่า ปุ๊บปั๊บเลยทีเดียว บางทีเจอกันแล้วอาจจะเป็นคนต่าง น่าจะเป็นคนต่างถิ่นด้วยค่ะ คนต่างถิ่น คนไกล อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดกัน หรือเป็นไปได้ถึงต่างประเทศเลยนะคะ เป็นคนต่างชาติ ต่างภาษาที่จะเดินทางเข้ามาแล้ว อาจจะตัดสินใจแต่งงานด้วย เป็นการแต่งงานที่ อ่า แต่งงานจดทะเบียนถูกต้องมีความสุขในชีวิตครอบครัวเลยทีเดียว จริงๆตัวคุณเองเนี่ย ในตอนนี้อาจจะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องของความรักด้วยซ้ำไป หลายท่านอาจจะเคยผิดหวังมา แล้วก็ไม่ได้คิดและคิดว่าฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะ ไม่มีก็ไม่เป็นไร ฉันมีความสุข ฉันดูแลตัวเองได้ ดูแลครอบครัวได้ แต่คุณจะเจอค่ะ คุณจะเจอคนที่ใช่ คุณจะเจอคนที่ มีความเป็นผู้ใหญ่ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะอายุเยอะหรืออายุน้อย แต่เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นที่พึ่งของคุณได้ เขาจะเข้ามาแล้วก็ แต่งงานเป็นครอบครัวทำให้คุณเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเลย จากเดิมที่เป็นคนคิดมาก ก็จะเป็นคนที่ มีความคิดในแง่บวก เป็นคนที่ ได้เปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์มากขึ้น จากเดิมที่ทำงานกลับบ้านเคร่งเครียดไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อย ใช้เวลาอะไรที่ เป็นการรีแลกซ์กับตัวเองบ้างอะไรแบบนี้ไม่พักผ่อน คือรู้สึกว่าโอเคการพักผ่อนก็คือการกลับบ้าน คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงโอเคไปเที่ยวทะเลหรืออะไร หรือว่าไปนวดไปสปาอะไรบ้างแบบนี้นะคะ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง ไลฟ์สไตล์ของคุณด้วยเมื่อคู่ของคุณเข้ามาเนี่ย ตัวคุณเองในปีนี้เรื่องของการงานหรือการเรียนเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จ แน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าหกไม้เท้าขึ้นมาแล้ว แล้วก็เรื่องของการเงินในในปีนี้ คุณจะใช้ทักษะความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยจะทำเงินได้ ได้เยอะเพิ่มขึ้นในระดับที่คุณพอใจเลยทีเดียว อาจจะเหลือน่าจะเหลือเก็บ ได้ได้ด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าจากเดิมที่บางทีมีความมุ่งมั่นเป็นคนที่ พูดน้อยอาจจะ กลายเป็นคนที่มี พูดเก่งขึ้น แล้วก็สามชอบเข้าสังคมมากขึ้น เป็นคนที่สบายๆขึ้นอย่างเงี้ยนะคะรีแลกซ์ขึ้นมีความสุขกับชีวิต บางทีปีนี้หลายหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามามันจะเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณด้วยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นทิศทางที่มีความสุขขึ้นนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงินการงานก็คือดีขึ้น ดีขึ้นมากๆการงานการศึกษาประสบความสำเร็จ การงานอ๋อไม่ใช่การงานอ่านไปแล้วแล้วก็การเงินก็จะได้เพิ่มเข้ามานะคะจากความรู้ความสามารถของคุณ แล้วก็เรื่องของความรักมีโอกาสแต่งงานจดทะเบียนมีคู่ครองมีคู่ครองที่ดีด้วยนะคะและคุณก็จะมีความสุขมากขึ้น คุณจะได้มีเวลา เป็นส่วนตัวของคุณมากขึ้นแน่นอนทีนี้เรามาดูด้วยไพ่ Angel Answer ว่าไพ่มีอะไรจะบอกคุณบ้าง มีอะไรจะบอกท่านที่เกิดวันเสาร์บ้างคะ เขาบอกว่าให้คุณ trust ค่ะให้คุณมีความเชื่อมีความเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นในความดีในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณยึดมั่นถือมั่นเพราะคุณเป็นคนทำดีคิดดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคุณต้องได้รับสิ่งดีๆเป็นรางวัลแน่นอน ว่า Big Happy ค่ะ Big Happy Change เดี๋ยวการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่การเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาสู่ความสุขเนี่ย มันจะเข้ามานะคะ คุณจะได้มีความสุขจะได้เห็นไหมคะว่าแบบอ่า มีความสุขมากๆแบบได้ปล่อยวางได้มีชีวิตที่สงบสุขอย่างแท้จริงอ่ะจิตใจที่มีความสุขอะค่ะเวทท่านบอกว่าขอแค่คุณรอคอย ให้คุณรอคอยนะคะแล้วคุณจะได้รับ สิ่งนั้นแน่นอนเรามาดูด้วยไพ่ Wisdom อีกชุดหนึ่งนะคะว่าจะเป็นยังไง Oracle Wisdom จะบอกอะไรท่านที่เกิดวันเสาร์บ้างคะ To be fair ค่ะ ยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดความยุติธรรมแน่นอน คุณทำดี ทำดีคิดดีมาตลอด แล้วก็เป็นคนที่ต่อสู้อดทนดิ้นรนมาด้วยตัวเองตลอดในหนทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องได้รับสิ่งดีๆ Higher Power เห็นไหมคะ พลังงานของคุณมันจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น หมายถึงพลังงานภายในนะคะ คุณจะสามารถสื่อสารหรือว่ามี จิตใจที่โปร่งโล่งสบาย มีความสุข คุณจะสามารถสื่อสารกับ Higher Power ก็คือพลังงานเบื้องสูง คือบางทีคุณจะมี เหมือนกับปิ๊งแวบว่าโอเค น่าจะทำแบบนั้น ทำแบบนี้แล้วน่าจะดี น่าจะเดินทางไปที่นั่น บางทีการเดินทางอาจจะทำให้เจอคุณเจอคู่ครอง หรือว่าเจอ สายงานใหม่ๆ ที่คุณจะทำได้ว่าทำแล้วมันดี ทำแล้วมันได้เงินน่ะนะคะ Deep Knowing ในปีนี้คุณจะได้เติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่ง คุณจะได้มีการเติบโตทางจิตวิญญาณ คุณจะได้ตื่นรู้ คุณจะกลายเป็น เหมือนแทบจะกลายเป็นอีกบุคคลหนึ่งเลยนะคะ ที่ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ออกมา แล้วก็มีความตื่นรู้ มีความสุขอย่างแท้จริง เห็นไหมคะ คุณเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว Higher Power เห็นไหมคะ เหมือนมีนางฟ้าอยู่ตรงนี้ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังในหลาย ๆ เรื่อง ตามที่ได้อ่านไพ่ให้ฟังนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ